สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมแทนคุณเรนเจอร์นะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำ Jessica อะไรนะเจ้าแม่ Jessica นี่แหละครับ เดี๋ยวจะมา ทำให้เป็นร่าง hyper เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งตัวจุติผมได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งที่ผมทำร่าง hyper เพิ่มหนึ่งตัวเพราะว่าจะเอามาใช้ buff นิสเตอร์วิ่งเพิ่มด้วยครับ นี่ โอเคมา เดี๋ยวช้างตัวนี้เดี๋ยวขอดูกันนะว่าแทนตัวไหนดี เอาแทนดูเดียนละกัน โอเคได้ตัวบัฟวิ่งเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวละ โอเคครับเดี๋ยวมาเล่น stage event กันก่อนสักหนึ่งรอบดีกว่า ซึ่งจะเล่นระดับยากนี่แหละครับ มา นี่ลงไปช้างอีกหนึ่งตัว โอเค ได้แต้มมา 4,100 ตอนนี้ผมวิ่งได้ 268,681 แล้วครับ ซึ่งรอบนี้ผมจะวิ่งแบบจริงจัง เพราะว่าผมอยาก จะทำน้องทามากิ P100 นี่ ผมก็คิดว่าจะวิ่งให้ได้สักวันละแสนนี่แหละครับ วันละแสน 14 วันก็ได้ 1,400,000 แล้ว ถ้า 1,400,000 มันก็จะปาสุดที่ตรงนี้ อุ้ยกดผิด โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้แล้วก่อนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ